เฮ้ยดูท่านี้ เฮ้ย เฮ้ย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 อาชบะเฮ้ยไอ้อาชบะเฮ้ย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  ช่องนางกันไก่อาชบะเฮ้ยเฮ้ย ตาครับตาครับตาครับ ดูดู สวัสดีครับ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับผมสวัสดี แม่แม่ FC ทุกท่านนะครับพ่อพ่อ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ดูครางกินน้ำเนี่ย วันนี้วันพิเศษครับวันนี้วันพิเศษ วันพิเศษทั้งวันครับวันนี้ เป็น มามาลูกมามามา เร็วเร็วเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปแล้ว เจอทีแม่แล้วครับคุณแม่คุณตาก็จะล้างตัว ดูเล่นเลย มีแค่มีความเฉกหลายเด้ ความเฉกหลายเด้ เห็นไหม เห็นเฮียเล่นนะเห็นเฮียเล่นนี่เฮียก็นอนเล่นนะเฮีย <laughs> ตื่นแล้วครับตื่นแล้วเฮียตื่นแล้ว ดื้อดื้อ เมาอีกแล้ว เอ้ย ดูท่านี้ เฮ้ย เฮ้ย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 อาชบะเฮ้ยไอ้อาชบะเฮ้ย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  ช่องนางกันไก่อาชบะเฮ้ยเฮ้ย อันนี้นะ น่ะเฮ้อเฮ้อ ลูกช้างน้อยอายุ1 ขวบครับผมเอ้ยดูคานด้วย ทิ้งตัวเราไม่กลัวเจ็บเลยนะดู อุ้ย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  อุ้ย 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 ตา อาจารย์ในผมเนี่ยครับตาครับอาจารย์แต่ลาเนี่ย มีแห้งเลย ดูคุณนายดูคุณนายเล่นน้ำ ดูคุณนายเล่นน้ำ ลงมาคืนครับตาลงมาคืนครับ อืด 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 อืดลุก เฮ้ย โอ้โหตด ตดสะเทือนเลย มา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  ลุกได้แล้วโอ้ยนอนตกอีกอีกอีก เฮ้ย เพิ่นนี่ จะไปไหน จะไปไหน หางดี ไม่ถือใจใครเลย น้ำเย็นๆ กองขี้ดินใช่ ดูไอ้เต้าดูไอ้เต้า ดูเฮีย อาลากันเล่นอ้ายกันเล่นคือกันมิ่งเห็นว่านี่อ้ายไม่ต้องเล่นใช่หรอก อ้ายเล่นจังชี่เลยมิ่งมิ่งเฮ้ยเนี่ยเบิ่งมิ่งเบิ่งอ้ายนี่มิ่ง เห็นว่า ตัดมาที่ตัวนี้ครับ ผมกันเห็นกันเนี่ยผมกันเห็นกันลาปีดาวเนี่ยโอ้โหหางดี เอาแล้วครับผมเอาแล้ว อีเมว่าจีนอนกันนอนมาได้แล้วมิ่ง แม่ติดขามิ่งแม่ติดขา โอ้ยหมออยู่เจ้าเนาะ โอ้ยดูท่า หางดี อืด คันไรหางดีคันไร คันดากคันดาก คันดากอ้วน คันท่าคัน เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น ไปละ แม่ครับรอผมนะครับแม่ รอผมนะ หนังกบกบ แซ่บ ไปไปไป เดี๋ยวขึ้น คุณตาจะเอาให้อยู่ ถอยถอยถอย ถอยไป ถอย ทางนี้ถอยไป ขึ้นน่ะ ถูตัว เร็วเร็วเร็วเพิ่นนี่ คนละต้นเลยวะ เพิ่น อันนี้ของพร้อมเลยนี่ ได้ฟิวเลยว่ะ ถูจนเรียบเบิดเลยสองแม่ลูกนี่ ได้ยินเสียงไหมครับผม เสียงสครัช เสียงสครัชต้นไม้ <laughs> คุณยายคุณตาว่าจะลดอาหารหางดีนะครับผม ลดให้อ้วนมากไปมันดูไม่สวย ฮะ ช้างเพิ่งอายุ 10 กว่าปีนะครับผม ต้องผอมๆ ฮะ ต้องให้ผอมกว่านี้ครับ ตอนนี้ยังอวบมากไปหน่อย ครับ พอแก่ตัวไปแล้วจะอ้วนนะ <laughs> เฮ้ย โอ้ย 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 หัก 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 นี่อ่ะ เพิ่นนี่ อ่ะ โซ่หลุดแล้วครับ เพิ่นอ่ะ เพิ่น มีอะไรกับต้นไม้น่ะ พังอย่างนั้นน่ะ อะดู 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 เดี๋ยวพบ อย่าลืมนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ให้มิ่งด้วยนะครับผม เฮ้ย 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 มัดกับมัดมาดี พวกว่านี่ มัดแต่นี่ข้าลายละ เฮ้ย เบิ่งเพิ่น ต้นไม้ไปเรื่อยลูก ไม่ลง มันไม่ลงหรอก แรงขนาดนี้ เดี๋ยว <laughs> เร็ว มา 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 มี มา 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 เร็ว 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 มา มา ทำยุทธหัตถีกับใครกับต้นไม้เหรอ เฮ้ย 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 ว่ายังหนังเชียงดังนักเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากมาแต่โชว์นั่น เฮ้ย เฮ้ย อะไร ไม่เอา นะครับ ก่อนครับ ไปเลย ไม่สนใจเลย ถอย ไป เมื่อยแล้ว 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 บ้า โอ้โห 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 มา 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 เร็ว เร็ว มา มา บ่ไป ไปไหน ไปไหน เฮ้ย ถอย ถอยเลย ถอย ไป กลับบ้าน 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 ถอย ไป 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 เร็ว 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 ตาครับ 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 ดู ดู ตา เอิ้นหลานนะครับนี่ เฮ้ย ดู ดู หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม หนึ่งซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม